ต่อไปนี้ถ้าใครชื่อนี้นามสกุลนี้ เขาจ้างเลยนะฮะ นายปัญญานามสกุลประดิษฐ์หรือ AI ยอมจ้าง AI ดีกว่าจะไปจ้างเด็กจบใหม่ป้ายแดง รับมาก็ปรากฏว่าโทษนะฮะ เชิญออกไปเกือบ 100% เมื่อปีที่แล้วนะครับ Hult International School นะครับก็เป็นคล้ายๆกับคณะบริหารธุรกิจคณะหนึ่งเนี่ยนะครับร่วมกับสำนักวิจัยที่มีชื่อว่า Workplace Intelligence นะครับเขาทำผลสำรวจแล้วก็แถลงพร้อมกัน เป็นผลสำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์จ้างงานของคนที่จบใหม่ ท่ามกลางเทคโนโลยีที่มีผลกระทบนะครับปรากฏว่าน่าสนใจนะฮะคือเจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นข้อสรุปเลยนะฮะเขาบอกว่าเจ้าของกิจการหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยเลือกที่จะจ้าง โปรแกรม หุ่นยนต์ หรือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มากกว่าที่จะจ้างนักศึกษาจบใหม่ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตลาดการจ้างงานมันจะตึงตัวก็ตาม โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับ ตอนนี้ จ้าง AI มากกว่าจ้างเด็กจบใหม่ เชื่อหรือไม่เชื่อส่ง จริงๆคำว่าจ้าง AI ก็หมายถึงใช้ AI นั่นแหละครับนะฮะท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับ ตอนนี้นะฮะ จ้าง AI ดีกว่าจ้างเด็กจบใหม่ เชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อนะฮะถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อนะครับทีนี้ผลสำรวจตรงนี้อันนั้นคือบทสรุปที่เป็นหัวใจของผลสำรวจนี้เลย คือกลายเป็นว่าตอนนี้เจ้าของกิจการบอกยอมใช้เทคโนโลยียอมจ้างซอฟต์แวร์ ดีกว่าจะจ้างเด็กจบใหม่นะฮะเขาไปสำรวจหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคลทั้งหมด 800 คนก็สัมภาษณ์ไม่น้อยนะครับ แล้วยังไปสัมภาษณ์นักศึกษาจบใหม่ที่มีอายุประมาณ 22-27 ปี พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Gen Z ปลายๆ แล้วก็จะเป็นพวก Gen Y ต้นๆ ทั้งหมดอีก 800 คนก็ถือว่ากลุ่มตัวอย่างใหญ่อยู่นะครับ และโดยเฉพาะยิ่งที่ไปสำรวจหัวหน้าทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะฮะหรือว่าทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะครับผลออกมาเป็นอย่างนี้ 98% ของหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคลขององค์กรเนี่ยนะครับบอกเลยครับมีปัญหายากลำบากนะอะไรจะอุปสรรคเยอะในการที่บอกว่าตอนนี้จะหาแรงงานที่มีความสามารถ นะคือคนเก่งๆเนี่ยหาไม่เจอ แต่คนจบเยอะเนี่ยมีให้เลือกเห็นไหมคนจบเยอะมีให้เลือก แต่คนเก่งนะหาไม่เจอ ไม่งั้นละ 98% ของหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคลถึงบอกว่ามันยากจริงๆ มันลำบากจริงๆ ที่จะหาแรงงานที่มีฝีมือเก่งๆนะครับขณะที่ 89% โอ้เด็ดเลยข้อนี้ 89% เลี่ยงการจ้างนักศึกษาจบใหม่ป้ายแดงนะครับโอ้ตั้ง 89% เขาก็ต้องเหตุผลต่อนะครับว่าเหตุผลที่นะไม่จ้างนักศึกษาจบใหม่เลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะขาด 5 สิ่งต่อไปนี้คือ 1. ขาดประสบการณ์ในโลกของการทำงานอย่างจริง อันนี้เป็นข้อแรกที่เจอนะครับข้อที่ 2 ก็คืออะไรฮะขาดทัศนคติแบบสากลเอา บางคนอาจจะเรียนอินเตอร์บางคนอาจจะไม่อินเตอร์แต่ปรากฏว่ามุมมองทัศนคติ กลับอยู่ในโลกแคบหรืออยู่แค่เฉพาะในห้องเรียนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับขาดอันดับที่3ครับ 55% เลยนะฮะทำงานเป็นทีม นี่ประเภทมาแบบประเภทโซโล่มากกว่าจะเป็นทีมนะครับฉายเดี่ยวมากกว่าจะฉายกลุ่มอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันดับที่4ที่ขาดเลยนะฮะเด็กจบใหม่นะฮะ 51% ขาดทักษะการทำงานที่เหมาะสม นะทักษะการทำงานที่เหมาะสม ก็แสดงว่างานที่ทำแต่ไม่มีทักษะสำหรับงานที่ทำเลยสำหรับเด็กจบใหม่นะครับและข้อที่5เด็กจบใหม่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยคือ 50% ขาดอะไรรู้ไหมฮะมารยาททางธุรกิจและการทำงาน ครับ เอาว่าเด็กจบใหม่ไม่มีมารยาทหรือว่า เขาเรียกนะ ไม่มีมารยาทในการเจรจาทำการค้าธุรกิจแล้วก็ไม่มีมารยาทในการทำงานอันนี้อาจจะรวมไปถึงเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายด้วยเนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่าจริงหรือไม่จริงครับเด็กรุ่นใหม่จบใหม่ ขาดกริยามารยาท ในการทำงานกับเพื่อนฝูงหรือว่า ธุรกิจการค้า จริงหรือไม่จริงครับคำถามผมนะจริงหรือไม่จริงเด็กจบใหม่ป้ายแดงขาดมารยาทความเคารพ ทั้งเพื่อนที่ทำงานหัวหน้าที่ทำงานและลูกค้าจริงหรือไม่จริงส่ง ถ้าจริงพิมพ์จริงฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับทีนี้พอเห็นเหตุผลทั้ง5ข้อที่เขาบอกว่าเขาไม่จ้างดีกว่าแล้วสิ่งที่เขาบอกต่อไปคืออะไรทราบไหมฮะเนี่ย หัวหน้าทรัพยากรบุคคลในผลสำรวจตรงนี้นะฮะ 30% ยอมรับเลยครับว่าถ้าหาคนทำงานในตำแหน่งที่ประกาศปิดป้ายไปแล้วแล้วไม่มีใครสมัครนะฮะ ยอมให้ตำแหน่งนั้นว่างเลย ดีกว่าจะจ้างเด็กจบใหม่นี่มีถึง 30% ไม่น้อยครับนะฮะและ 37% เนี่ยบอกเลือกใช้นายปัญญานามสกุลประดิษฐ์ก็คือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะฮะมาทำงานในตำแหน่งนั้นแทนซะโดยซ้ำ ถ้าติดป้ายไปแล้วแล้วไม่มีใครมาสมัครแถมมาสมัครแล้วมันไม่เข้าสเปคเนี่ยนะครับและมี 45% ฮะบอกจ้างพวกอาชีพอิสระเลยดีกว่าฟรีแลนซ์นะครับโอ้ยังมีข้อน่าสนใจข้อหนึ่งนะฮะ 78% จ้างงานกับนักศึกษาจบใหม่ในปีที่ผ่านมาแล้วเป็นไงรู้ไหมที่สุดเชิญออกไปหมดแล้ว โอ้โหครับโอ้ยเราโอกาสเด็กจบใหม่จะอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ลิบหลีเลยนะฮะถ้าดูจากผลสำรวจตรงนี้ที่ออกมานี่นะครับแสดงว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นในการทำงานในองค์กรบริษัทห้างร้านกับเจ้าของกิจการหรือเพื่อนร่วมทีมนะครับทั้งที่ในปัจจุบันเนี่ยองค์กรหลายแห่งก็ปรับตัวเองไปเยอะแล้วนะครับทั้งเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมก็มีทั้งคนรุ่นใหม่เนี่ยและคนรุ่นเก่าประสานกันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่จากผลสำรวจทั้งหมดเนี่ย มันพอจะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ต่อให้ตำแหน่งงานว่างลง และประกาศรับสมัครและไม่มีคนมาสมัคร ก็ปล่อยให้ว่างไปซะดีกว่าดีกว่าจะจ้างเด็กจบใหม่สู้ไปจ้าง AI เอาเทคโนโลยีซอฟต์แวร์มาทำงานยังจะดีกว่าและ1ใน5เหตุผลที่ว่าเด็กจบใหม่ขาดทั้งหมดเนี่ยฟังดูแล้วแต่ละข้อก็เหนื่อยใจจริงๆนะครับโดยเฉพาะข้อสุดท้ายก็คือขาดมารยาท ในการทำงานแล้วก็ในทางธุรกิจดังนั้นถามท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับว่าเด็กจบใหม่นี่นะฮะ ไม่มีมารยาทหรือขาดมารยาท ในการทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงเจ้านายหรือทางธุรกิจจริงหรือไม่จริงส่งถ้าจริงพิมพ์จริงนะครับถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงแล้วส่งมานะครับท่านผู้ชมครับ